ทึ่งไปเลย เพียงแค่เตรียมน้ำมหัศจรรย์แสนถูกนี่เอาไว้ ยุงบินเข้าบ้านมาเป็นฝูงก็ไม่กลัว อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆ ยุงก็เลยลันลามากยิ่งขึ้น วันนี้เราขอเสนอวิธีใหม่ เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆหนึ่งเดือน ก็จะทำให้คุณไม่เห็นเงาของยุงในบ้านอีกต่อไป น้ำสบู่ สามารถลดปริมาณยุงได้ แค่ใส่ผงซักฟอกหรือสบู่ลงในน้ำ แล้วคนให้เข้ากัน เทน้ำที่ผสมใส่ภาชนะต่างๆ แล้วเอาไปวางไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน เพียงแค่สามวัน คุณจะรู้สึกได้ว่าจำนวนยุงลดลง ผ่านไปสิบวัน น้ำในภาชนะเหล่านี้จะเป็นสุสานของยุงมากมาย สาเหตุที่น้ำสบู่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าผงซักฟอกหรือสบู่มีกลิ่นหอม จะดึงดูดให้ยุงวางไข่ เนื่องจากผงซักฟอกหรือสบู่จะมีลักษณะเป็นด่าง ไข่ของยุงเมื่ออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เป็นด่าง ก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เพราะงั้นจำนวนยุงก็จะค่อยๆลดน้อยลงอย่างแน่นอน วิธีนี้แสนง่าย แถมยังมีประสิทธิภาพสูง แต่ต้องระวังอย่าให้เด็กเล็กๆหรือสัตว์เลี้ยงไปกินเข้า วิธีนี้เอามาใช้รับมือกับแมลงสาบก็ได้ เพียงแค่ใช้น้ำสบู่วาดเป็นเส้น บริเวณที่แมลงสาบชอบเดินผ่าน เพียงแค่บริเวณท้องของมันโดนน้ำสบู่เข้าไป ไม่เกินสิบวินาที มันก็ต้องจบชีวิตลง แถมอีกสามเคล็ดลับ ในการหนีห่างจากยุง หนึ่ง พยายามใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆ ยุงชอบไปเกาะตามเสื้อผ้าสีเข้ม สอง เปลี่ยนน้ำในภาชนะของพืชน้ำต่างๆ ที่คุณเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นประจำ สาม กินกระเทียม ก็ทำให้ยุงไม่อยากเข้าใกล้ เพราะยุงไม่ชอบกลิ่นกระเทียมที่ออกมาจากผิวหนังมนุษย์ นี่ถือเป็นวิธีที่เจ๋งมาก วัสดุที่ใช้ทำ บ้านไหนๆก็มี แถมยังราคาถูกมาก อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆอ่านนะจ๊ะ แหล่งที่มา น่าอ่าน ดอทคอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ